คลิปหลังนะครับ ct หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขนาด สามสิบห้า ลิตร ยี่ห้อ motowoft นะครับ จะมีกุญแจมาให้ สองดอกนะครับ อันนี้ครับข้างหลังมันจะปลดได้ครับ ก็ไขกุญแจไว้แล้วก็กด กดนะครับ แล้วมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ดึงถอยหลังมา ก็จะถอดได้ เป็นปี๊บของ motowoft นะครับ นี่ อันนี้ดูถาด ถาดก็จะเป็นตัวล็อก เป็นเดือยแบบนี้เลยครับ นี่ เวลาใส่แล้วก็ ให้มันเอาตูดลงไปครับ แล้วก็ดัน พอลงเข้าที่ล็อกก็ดันไปครับ แล้วก็ กดตรงนี้ เอาอันนี้ไปล็อก แล้ว อันนี้มันยังกดได้นะ เราต้องไขล็อกมัน เดี๋ยวมาดู ด้านนอกครับ ก็จะมีติ๊กเกอร์แถมมาให้แปะนะครับ แล้วก็จะมีตัวพิง ตัวพนักพิงแถมมาให้แปะด้วย แล้วก็ ที่ลงที่รัด ของมีครับ แล้วก็ ข้างบนก็จะเป็นกุญแจไขไปเหมือนกัน แล้วกด กดล็อกขึ้นมาแบบนี้เลย ด้านในก็จะมีที่ใส่เอกสาร มีบุข้างในเป็นหนังนะครับ สวยงาม ใช้งานมาบ้างแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเป็นยางกันฝนได้ ฝนน้ำไม่เข้าครับ ลองเดินทางมาแล้ว ก็ตอนล็อกเราก็อย่างนี้เลย กุญแจใช้ได้สองดอก ใช้ด้วยกันได้ นี่ครับ อย่างเดี๋ยวลองเอาของมาวางก็ เนี่ย ของมาวางก็รัดได้ มีเชือกเอามารัดตรงนี้ สามสิบห้า ลิตรครับ ขนาดอันนี้ motowoft แต่ตอนนี้ไม่ ไม่น่าจะมีของแล้วครับ ต้องลองหาดูครับ
วันนี้เอาไปไหมเนี่ย